คราวนี้มาดูกันต่อที่ปรากฏการณ์การเลี้ยวเบนนะ การเลี้ยวเบนเนี่ยนิยามเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งกีดขวางมีความยาวน้อยกว่าความยาวคลื่น หมายความว่าไง ดูนี่เลย ถ้าพี่พูดแบบนี้ ได้ยินเสียงพี่ไหม
ได้ยินค่ะ
เพราะว่าเสียงมันสามารถอ้อมมือไปด้านหลังได้ แสดงว่าตอนนี้มือที่ขวางอยู่เนี่ยมันสั้นกว่าความยาวคลื่นของเสียง มันจะเกิดการเลี้ยวเบนขึ้น ซึ่งนิยามเนี่ยมันจะสลับกับการสะท้อน การสะท้อนของคลื่นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งกีดขวางกว้างกว่าความยาวคลื่น ดังนั้นการเลี้ยวเบนกับการสะท้อนมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้ อ่ะเติมอันนี้เข้าไป หรือ รูปมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมีคลื่นซึ่งมีหน้าคลื่น วิ่งเข้าไปเจอสิ่งกีดขวาง โดยระยะระหว่างหน้าคลื่นก็คือแลมด้า ตามรูปนี้ก็จะเห็นได้ว่าแลมด้าเนี่ยมันยาวกว่าสิ่งกีดขวางสีดำนี้ คลื่นก็เลยสามารถอ้อมไปด้านหลังได้ ก็เรียกว่าการเลี้ยวเบนของคลื่นอ่ะเติมรูปนี้เข้าไป อันต่อมาเขาบอกว่า เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวาง ซึ่งมีช่องเปิดแคบๆที่เรียกว่าสลิต การเลี้ยวเบนจะเกิดมากนะ ถ้าสลิตมีความกว้างตัวแปร d เท่ากับหรือน้อยกว่าความยาวคลื่น ก็อาจจะเขียนเป็นแลมด้ามากกว่าหรือเท่ากับ d ก็ได้ โดยคลื่นที่แผ่ออกจากสลิตจะเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมนะ ปรากฏการณ์แบบนี้เรียกว่าเลี้ยวเบนอย่างเดียวไม่แทรกสอด อันนี้ก็ระวังตัวแปรซ้ำด้วย d ตัวนี้จะเป็นความกว้างของช่องเปิดนะ แต่ถ้าในเรื่องการแทรกสอดก่อนหน้านี้ d ตัวนี้จะเป็นระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิด จริงๆถ้าเป็นพี่เนี่ย พี่ก็คงไม่ตั้งตัวแปรซ้ำอ่ะ พี่อาจจะตั้งเป็น d dash แต่ หนังสือส่วนใหญ่มันซ้ำก็ตามเขาไปก่อน แต่ก็ต้องแยกด้วยตัวเองให้ได้ด้วยนะ และการเลี้ยวเบนเนี่ยจะเกิดได้ดีที่สุดเมื่อแลมด้าเท่ากับ d อันนี้เติมเข้าไปด้วย โดยสารรูปก็จะมีคลื่น วิ่งเข้ามาแบบนี้ ระยะระหว่างหน้าคลื่นก็เป็นแลมด้า ส่วน d ก็จะเล็กกว่า คือเป็นความกว้างของช่องเล็กๆ หลังจากคลื่นผ่านช่องแล้ว มันก็สามารถเลี้ยวอ้อมไปได้ทั้งสองข้าง พอมาเลี้ยวอ้อมไปได้ทั้งสองข้างแบบนี้เนี่ย จากคลื่นหน้าตรงมันก็เลยกลายเป็นคลื่นวงกลมเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมขึ้นมา จากนั้นมาดูต่อ ถ้าเกิดสิ่งกีดขวางมีสลิตสองช่องนะ โดยแต่ละช่องของสลิตแคบมาก สลิตทั้งสองเนี่ยจะเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมทำให้เกิดการแทรกสอดของคลื่นที่เกิดจากการเลี้ยวเบนขึ้น ปรากฏการณ์แบบนี้เขาจะเรียกว่าสลิตคู่นะ สูตรในการคำนวณจะเหมือนเรื่องการแทรกสอดทุกประการ เพราะการแทรกสอดมันก็คือเกิดจากแหล่งกำเนิด R พันก็คือเป็นแหล่งกำเนิด2แหล่งซึ่งมีความถี่เท่ากัน เฟสตรงกันหรือต่างกันเป็นค่าคงตัว ดังนั้นเมื่อเราใช้สลิตคู่ตามรูปนี้ มันก็จะมีคลื่นวิ่งผ่านช่อง2ช่อง แต่ละช่องก็จะทำหน้าที่เสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมวิ่งออกมาแบบนี้2ช่องนี้เนี่ยความถี่เท่ากันแน่ๆเพราะว่ามันมาจากคลื่นเดียวกัน แล้วก็เวลามันผ่านช่องมันก็อยู่บนหน้าคลื่นเดียวกันเฟสมันก็ตรงกันแน่ๆ แต่ดีคราวนี้มันจะกลับเป็นเรื่องของแทรกสอดมันก็จะเป็นระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิด โดยทั่วไปถ้าไม่พูดเลย ช่องมันจะแคบอยู่แล้วก็ไม่มีผลอะไรแต่ถ้าจะเอาเป๊ะๆก็ต้องถือว่าให้นับจากตรงกลางของช่อง อ่ะเติมรูปนี้เข้าไป จากนั้นมาดูอันต่อมาก็คือ ถ้าเป็นช่องเปิดแคบๆหลายๆช่องนะ เช่นชนิด n ช่องต่อเมตร เราจะต้องไปหา d มาก่อน d ก็คือเป็นความกว้างของ1ช่องนะก็สามารถหาได้จาก1ส่วน n ตอนนี้มาดูรูปประกอบอยู่นี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด n เขาให้มาเป็น10ช่องต่อเซนติเมตร d ของเราก็คือ1ส่วน n เอา10ลงไปหาร d ของเราก็จะมีค่าเป็น1ส่วน10เซน อันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยจากตอนแรกนะ หา d ที่เป็นหน่วยเซนติเมตรมาก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนจากเซนเป็นเมตรอีกทีหนึ่งเซนเป็นเมตรก็คูณ10กับลบ2 1หาร10ก็เป็น 0.1 ก็คือ10กับลบ1คูณกันก็ได้กลายเป็น10กับลบ3เมตร พอได้ d ตัวนี้เสร็จก็ค่อยไปแทนในสูตรแทรกสอดก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมา เพราะว่าถ้ามันมีแหล่งกำเนิดตั้งแต่2แหล่งขึ้นไปอ่ะ มันจะเป็นปรากฏการณ์การแทรกสอดอันนี้มันมีตั้ง10ช่องรูปก็คือรูปนี้ โดย d เท่ากับ1ส่วน n ที่หาได้เนี่ยมันก็จะเป็นความกว้างของช่อง d ตรงเนี้ยที่อยู่ด้านล่างแต่ในเรื่องการแทรกสอดเนี่ย d ที่ใช้เนี่ยมันต้องเป็น d สีม่วงจะต้องเป็นระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิด แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยช่องเนี่ยมันจะเป็นช่องที่สม่ำเสมอดังนั้น d สีแดงกับ d สีม่วงเนี่ยมันจะเท่ากันก็คือใช้แทนกันได้ แต่เกิดเจอโจทย์ประยุกต์หามาแล้วเนี่ย d ดันไม่เท่ากันเช่น ได้1ได้ 1.1 ได้ 1.4 ถ้าไม่เท่ากันแบบนี้เนี่ยหลักการแก้โจทย์คือเราก็แค่เอาทุกตัวมาเฉลี่ยก่อน แล้วก็ค่อยไปทำโจทย์ต่อ อ่ะเติมเข้าไป จากนั้นมันจะเป็นการทดลองต่อเนื่องนะจากรูปข้างบนนี้ ตอนแรกก็คือช่องแคบๆมีคลื่นวิ่งผ่านจากนั้นเราก็ขยายช่องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้กว้างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งแลมด้าน้อยกว่าดีนักเรียนบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าคลื่นก็อาจจะวิ่งไปตรงๆไม่เกิดอะไรขึ้นเลย หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าก็อาจจะมีการโค้งแผ่ไป แต่ปรากฏว่าของจริงเมื่อเราทำการทดลองขยายช่องเปิดจนกระทั่งแลมด้าเนี่ยมันน้อยกว่าดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันดันเกิดเป็นบัพปฏิบัพก็คือมืดสว่างขึ้นมาด้านหลัง คราวนี้มันก็จะเริ่มเกิดข้อสงสัยแล้วว่าเอ้ามันมีแหล่งกำเนิดแค่แหล่งเดียวทำไมมันเกิดการซ้อนทับเกิดเป็นบัพปฏิบัพขึ้นมาได้ คนที่จะมาอธิบายเรื่องนี้ก็คือมีชื่อว่าฮอยเกน หลักการของฮอยเกนเนี่ยกล่าวไว้ว่า แต่ละจุดบนหน้าคลื่นถือได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ที่ให้กำเนิดคลื่น ซึ่งเคลื่อนที่ออกไปทุกทิศทุกทางด้วยอัตราเร็วเท่ากับอัตราเร็วคลื่นเดิม อันนี้ยังเป็นแค่หลักเองนะแสดงว่าต้องมีบางอย่างที่ต้องพิสูจน์ต่อเพราะยังไม่ใช่ทฤษฎีหรือยังไม่ใช่กฎเลย แต่เกิดเราไม่คิดตามที่ฮอยเกนคิดแบบนี้มันอธิบายปรากฏการณ์นี้ไม่ได้ ตามปรากฏการณ์นี้ฮอยเกนก็บอกว่าแต่ละจุดบนหน้าคลื่นสีฟ้านี่คือหน้าคลื่น มันก็เสมือนเป็นแหล่งกำเนิดใหม่เพียบเลยแบบนี้ แล้วก็แผ่เป็นคลื่นวงกลมของแต่ละจุดวิ่งออกไปแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถเกิดการซ้อนทับกันของแต่ละจุดกำเนิดบนหน้าคลื่นเกิดเป็นบัพปฏิบัพขึ้นมาตรงนี้ได้ ก็เลยมีข้อสรุปว่าในกรณีที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านสลิตเดี่ยวที่มีความกว้างมากกว่าความยาวคลื่นหรือแลมด้าน้อยกว่าดี คลื่นที่เกิดจากการเลี้ยวเบนจะมีแนวบัพเกิดขึ้นด้วยปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดนะตามหลักของฮอยเกน เติมเข้าไป ก็ดูตามรูปนี้ ถ้ามีคลื่นแลมด้าสั้นกว่า d ซึ่งเป็นความกว้างของช่องเปิด แต่ละจุดบนหน้าคลื่นจะเสมือนเป็นลำเนิดคลื่นใหม่ แล้วมันก็จะซ้อนทับทำให้เกิดเป็นบัพปฏิบัพขึ้นด้านหลัง โดยการทำนายหาตำแหน่งบัพและปฏิบัพ ยังใช้ concept เดิมก็คือ ถ้าเราวัดระยะห่างจากแหล่งกำเนิดคลื่นไปยังจุดวิเคราะห์ ถ้ามันต่างกันเป็นจำนวนเท่าของแลมด้าจุดจุดนั้นจะเป็นปฏิบัพแต่ถ้ามันต่างกันเป็นครึ่งหนึ่งบวกกับจำนวนเต็มเท่าของแลมด้านั้นจะเป็นบัพแต่เนื่องจากว่ามันมีแหล่งกำเนิดคลื่นนะ เยอะ เราก็ต้องมีคลื่น1ทับคลื่น2คลื่น3ทับคลื่น4มันก็จะมีเส้นอย่างเงี้ย หลายคู่เลย เพื่อหา delta path เวลามันตั้งสมการแก้ไปแก้มาแล้วเนี่ยสูตรมันดันสลับ มันสลับเพราะการแก้สมการแต่นิยามก็คือแหล่งกำเนิดที่ไปลบกันเนี่ยถ้ามันยาวต่างกันเป็นจำนวนเท่าจริงๆก็ยังเป็นปฏิบัพ ดังนั้น จากสูตร delta path เท่า n lambda ซึ่งก่อนหน้านี้ในเรื่องการแทรกสอดเนี่ยมันเป็นสูตรของปฏิบัพแต่พอมันสลับสูตรด้วยการพิสูจน์แล้ว delta path เท่า n lambda เนี่ยในเรื่องการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนเนี่ยมันจะกลายเป็นสูตรของบัพแทน และจากสูตร delta path เท่ากับ n บวก1ส่วน2 lambda เนี่ยมันก็จะสลับกลายเป็นสูตรของปฏิบัพแทน เพราะว่าของเดิมเนี่ย n ลบ1ส่วน2 lambda เนี่ยในแทรกสอดมันจะเป็นบัพแต่ที่มาของสูตรนี้จริงๆนิยามคือมันมาจากอันนี้นะ ไอ้บัพเนี่ย ผลต่างระหว่างระยะทางจากแหล่งกำเนิดคลื่น2แหล่งไปยังจุดใดๆบนเส้นบัพจะเท่ากับจำนวนเต็มบวกกับครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นเสมอ แต่บวกที่มันสลับเป็นลบเนี่ยเพราะว่ามันต้องการเรียกบัพที่1เนี่ย ให้กลายเป็น n1 ตามที่เคยอธิบายไปแล้ว แต่มันจะมีข้อสังเกตต่อมาอีกว่า ในกรณีที่มันเกิดเป็นบัพปฏิบัพของการเลี้ยวเบน ตัวปฏิบัพกลางมันจะกว้าง จากนั้นด้านข้างเนี่ยมันจะแคบลงแล้วเท่ากัน มันจะไม่เหมือนปฏิบัพของการแทรกสอดที่ตัวระยะห่างของความกว้างของบัพปฏิบัพมันจะเท่ากันหมด มันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นด้วยตามเงื่อนไขนี้เนี่ยสูตรปฏิบัพที่เราพิสูจน์ออกมาเนี่ยมันจึงไม่สามารถนำไปหา A0 ได้ เพราะว่ามันไม่เหมือนตัวอื่น สูตรนี้มันจึงต้องเริ่มต้นจากการหา A1 แต่ถ้าบัพเนี่ยเริ่มต้นจาก 1 ได้ และ A0 เนี่ยมันก็จะเรียกว่าปฏิบัพกลางนะ ชื่อเรียกมัน แต่ถ้า A1 เนี่ยเราจะเรียกว่าปฏิบัพแรก ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องแยกให้ออกว่าหลังจากอ่านโจทย์แล้วเนี่ยโจทย์ที่เราทำอยู่เนี่ยจะใช้สูตรเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนหรือจะใช้สูตรแทรกสอดเฉยๆ ซึ่งมันก็จะมีข้อสังเกตอยู่2อย่างก็คืออยู่นี้ข้อแตกต่างระหว่างการแทรกสอดและการเลี้ยวเบนของฮอยเกนนะก็คือ 1 ถ้าเป็นการเลี้ยวเบนของฮอยเกนจะมีแหล่งกำเนิด1แหล่ง แต่ถ้าเป็นการแทรกสอดจะมีตั้งแต่2แหล่งกำเนิดขึ้นไป 2. ถ้าเป็นการแทรกสอดระยะห่างและความกว้างของบัพปฏิบัพจะเท่ากันทั้งหมด แต่ถ้าเป็นการเลี้ยวเบนของฮอยเกนปฏิบัพกลางจะกว้างและแคบลงทั้งสองข้างอ่ะเติมเข้าไป มาดูกันที่ x 29นะครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยวเบนของคลื่น อ่านโจทย์ดูเลยครับเขาบอกว่าจงหาว่าช่องเปิดเดี่ยวจะต้องมีความกว้างเท่าใด อันนี้เขียนตัวแปรเป็น d เล็กนะครับ ถ้ามีคลื่นซึ่งมีความยาวคลื่น2เซนติเมตร อันนี้เขียนตัวแปรเป็นแลมด้าครับ ผ่านเข้าไป และทำให้เกิดแนวปฏิบัติทั้งหมด 5 แนว อันเนี้ยเราก็วาดรูปตามที่โจทย์สั่งก่อนนะครับ ว่ามันเป็นช่องเปิดเดี่ยว มีช่องเปิดแค่ช่องเดียวครับ กว้างดี จากนั้นมีบัพปฏิบัติเกิดขึ้น การเลี้ยวเบนเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆ ก็คือเลี้ยวเบนอย่างเดียวไม่แทรกสอดนะครับ ลักษณะก็คือถ้าแลมด้าเนี่ยมีความกว้างมากกว่า หรือเท่ากับ d นะครับ มันก็จะโค้งเฉยๆ เป็นการเลี้ยวเบน ไม่มีการแทรกสอด ไม่มีการแทรกสอด มันจะไม่ได้เกิดเป็นบัพปฏิบัติขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าแลมด้ามันน้อยกว่า d นะครับ มันจะเกิดการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดขึ้นครับ ตามหลักของฮอยเกน อันนี้หลังจากผ่านช่องเปิดที่กว้างแล้ว มันก็จะเกิดเป็นบัพปฏิบัติขึ้นมาด้านหลังได้ ซึ่งณข้อนี้เนี่ยมันเกิดบัพปฏิบัติครับ แสดงว่ามันคือการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนนะครับ จากนั้นเราต้องมาพิจารณาก่อนครับว่าการที่เกิดปฏิบัติ5แนวเนี่ย n เล็กซึ่งเป็นลำดับของบัพปฏิบัตินะครับ มันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็วาดรูปตามที่โจทย์บอกเลยครับ มี 5 แนวมันก็จะมี a 0ตรงกลาง มี a 1 2ข้าง a 2 2ข้าง หลังจากวาดรูปเสร็จ การที่มีปฏิบัติ5แนวจะทำให้เรารู้ได้ว่าลำดับของปฏิบัติตัว n เล็กนะครับ จะมีค่าเป็น 2 อันนี้ระวังนะครับจำนวนปฏิบัติมันไม่ใช่ลำดับนะครับ เราจะต้องวาดรูปดูก่อนเพื่อให้ได้ลำดับออกมาจะได้เอาเข้าไปแทนในสูตรที่เราจะใช้ได้ครับ เราก็วาดรูปอันนี้เติมเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อทำให้รู้จำนวนลำดับของปฏิบัตินะครับจากนั้นเราก็มุ่งที่เป้าหมายเลือกสูตรเลยอันนี้เราต้องใช้สูตรปฏิบัติการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดนะครับตามหลักของฮอยเกน สูตรก็คือ d sin ทีตานะครับเท่ากับ n บวก1/2 แลมดา แต่ตอนนี้เราใช้เป็น d sin 90 องศาทีตาก็คือมุมที่เบนจากแนวกลางนะครับเขาให้จำนวนปฏิบัติทั้งหมดมา ดังนั้นเราก็ต้องไปคิดที่ 90 องศาครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ลำดับที่ 90 องศาเราก็จะรู้แนวปฏิบัติทั้งหมด เราก็เลยตั้งเป็น d sin 90 องศาเลยเท่ากับ n บวก1/2 แลมดา d จะหาครับ sin 90 มีค่าเป็น 1 ลำดับของปฏิบัติรู้แล้วก็คือ 2 แทนค่าเข้าไปครับบวก1ส่วน2แลมดาโจทย์ให้มาแล้วคือ2เซนติเมตรอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนหน่วยนะครับเพราะว่าคำตอบเขาก็ตอบเป็นเซนอยู่ ตัวนี้ก็บวกเลขครับ2บวก1ส่วน2นะครับคอรนอซะมันก็จะกลายเป็น4บวก1หาร2ก็กลายเป็น5ส่วน2ครับแล้วก็คูณอยู่กับ2 2ตัด2ครับ d ของเราได้เป็น5เซนติเมตรแต่ไม่มีคำตอบเพราะว่าตัวช่องเปิดตัวนี้จริงๆมันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้แคบหรือเพิ่มได้นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าตามสมการนี้ลำดับสุดท้ายมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่90องศานะครับก็เลยมาพิจารณาว่าถ้าลำดับสุดท้ายเนี่ยตัวทีต้ามันลดลงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าไซน์ทีต้าก็จะลดลงด้วยเพราะ ไซน์0นะครับองศามันจะมีค่าเป็น0ส่วนไซน์90องศามันจะมีค่าเป็น1เมื่อมุมลดค่าไซน์จะลดลงด้วยจากนั้นก็ดูตามสมการนี้ครับเมื่อเราตบย้ายข้าง d ของเราจะมีค่าเท่ากับแลมดาหารด้วยไซน์ทีต้านะครับแล้วก็คูณกับ n บวก2แลมดาดังนั้นเมื่อค่าไซน์ลดลง ก็คือตัวหารตัวนี้น้อยลงครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือค่า d มันจะเพิ่มขึ้น ดังนั้น d ตัวนี้มันเป็นการคิดที่90องศามันจึงเป็นค่า d ที่น้อยที่สุดที่จะทำให้มีแนวปฏิบัติเกิดขึ้น5แนวแต่จริงๆแล้ว d มันมากขึ้นได้ครับ เมื่อค่าไซน์ทีต้าลดลงในช้อยของเราเนี่ยที่มากกว่า5ก็มีข้อเดียวครับคือข้อ4ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบข้อ4ครับ6เซนติเมตร แต่ถ้าคิดให้ละเอียดขึ้นอีกจะมาหาขอบเขตเลยครับว่าสูงสุดแล้วเนี่ย d มันจะเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่ ก็พิจารณาต่อตรงนี้ ถ้า d เพิ่มขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ n ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นด้วยมันเป็นความสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับ d เพิ่มขึ้น n จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่ n เป็น3ถ้ามันมี n 3เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจำนวนปฏิบัติมันจะกลายเป็น7แนวครับก็จะไม่ตรงละกับที่โจทย์สั่งมาเพราะโจทย์ที่สั่งมันเอาแค่5แนว เราก็เช็คเลยตั้งสูตรปฏิบัติเลี้ยวเบนและแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนนะครับตั้ง d sin 90 เท่ากับ n บวก1 2 แลมดา sin 90 มีค่าเป็น 1 n ลำดับแทนเข้าไปเป็น 3 บวก1ส่วน2แลมดาเป็น 2 ใส่เข้าไป3บวก1ส่วน2นะครับคลนอซะก็กลายเป็น6บวก1หาร2ก็เลยกลายเป็น7ส่วน2 2ตัด2ได้ครับ d สูงสุดมันก็จะกลายเป็น7เซนครับแต่ตรง7เซนเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันจะทำให้ปฏิบัติเนี่ยกลายเป็นลำดับที่3ซึ่งมันจะกลายเป็นมี7แนวคำตอบข้อนี้ของเราก็เลยจะตอบว่า d ของเราอ่ะจะเริ่มต้นที่มากกว่าหรือเท่ากับ5เซนครับจนกระทั่งไปจนถึงน้อยกว่า7เซนก็คือตอบอยู่ในช่วงนี้นะครับ มาดูกันที่ EX 31นะครับข้อนี้จะเป็นโจทย์ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่นอ่านโจทย์ดูเลยครับเขาบอกว่าคลื่นหน้าตรงมีความยาวคลื่นแลมดา เคลื่อนที่ตกกระทบช่องเปิดซึ่งมีความกว้างดีเล็กอยากทราบว่าเมื่อไหร่ที่จะเกิดการเลี้ยวเบนแล้วเกิดการแทรกสอดขึ้น แต่สังเกตเห็นไม่ชัดก็ให้มา4ช้อยนะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง d กับแลมดา มันเป็นการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดนะครับ เราก็ต้องไปดูนิยามของเรื่องการเลี้ยวเบนก่อนว่า มันจะแบ่งออกเป็น2กรณีหลักๆก็คือ มันจะมีสลิตเดี่ยวนะครับเมื่อมีคลื่นเคลื่อนที่ผ่านจะเกิดการเลี้ยวเบนได้โดยถ้าแลมด้ามากกว่าหรือเท่ากับ d มันจะเกิดการเลี้ยวเบนอย่างเดียวไม่แทรกสอดนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราทำให้ช่องเปิดเนี่ยมันกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่แลมด้านะครับก็คือระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นเนี่ยมีค่าน้อยกว่า d ก็คือความกว้างของช่องเปิด มันจะเกิดการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดขึ้นตามหลักของฮอยเกนนะครับเกิดเป็นบัพปฏิบัพขึ้นมาด้านหลังได้ โดยในกรณีที่แลมด้ามากกว่าหรือเท่ากับ d นะครับ การเลี้ยวเบนที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อแลมด้าเท่ากับ d นะครับแต่ตรงนี้ไม่มีบัพปฏิบัพ แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดนะครับถ้าเป็นกรณีแลมด้ามากกว่าหรือเท่ากับ d เนี่ยกรณีอย่างเงี้ยคือ เลี้ยวเบนอย่างเดียวไม่แทรกสอดแสดงว่าแลมด้ามากกว่า d เนี่ยมันก็จะมีข้อ1อันนี้ผิดแน่ๆครับแล้วก็จะมีแลมด้าเท่ากับ d เป็นข้อ2ซึ่งแลมด้าเท่ากับ d เนี่ยมันจะเป็นการเลี้ยวเบนอย่างเดียวแล้วเป็นเลี้ยวเบนดีที่สุดด้วย ดังนั้นเราก็จะตัดข้อ1กับข้อ2ออกครับแต่ในกรณีที่จะเกิดการแทรกสอดด้วยเนี่ยเงื่อนไขคือแลมด้าต้องน้อยกว่า d อันนี้จะมีการแทรกสอดด้วย มันก็จะเหลือ2ข้อครับคือข้อ3กับข้อ4 keyword ที่จะทำให้เราเลือกระหว่าง3กับ4ได้คือสังเกตเห็นได้ไม่ชัดครับข้อแตกต่างระหว่าง2ข้อนี้คืออันนี้มันแค่แลมด้าน้อยกว่า d แต่ข้อ4มันแลมด้าน้อยกว่า d มากๆเราก็ต้องตั้งสูตรครับเพื่อมาอธิบายอยู่นี่ครับ จะใช้สูตรบับของการเลี้ยวเบนและแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนนะครับสูตรก็คือ d sin 90 เท่ากับ n แลมด้า ทีต้ามันคือมุมที่แนวบับปฏิบับเบนจากแนวกลางนะครับถ้าเราคิดที่90องศาเนี่ยเราจะสามารถไปหาแนวบับสุดท้ายได้ ถ้าเรารู้บัพสุดท้ายเราจะรู้จำนวนบัพทั้งหมด d sin 90 มีค่าเป็น 1 ครับ จากนั้นเราก็ย้าย lambda ลงไปหาร n ของเราจะมีค่าเท่ากับ d ส่วน lambda ดังนั้นถ้าเราใช้เงื่อนไขของข้อ 4 d มากกว่า lambda มากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ d มากกว่า lambda เยอะๆ หารกันแล้วเนี่ยค่า n จะมีค่ามากครับ แล้วก็วาดแนวบัพเข้าไปเยอะๆเลยหลายๆเส้น อันนี้คือ n มาก แต่ถ้าเกิด n น้อยเนี่ยเราอาจจะวาดสัก 3 เส้น คราวนี้เขาใช้คำว่าสังเกตเห็นไม่ชัด ก็ลองดูครับถ้าเราวาดจำนวนเส้นเยอะขนาดนี้เราก็เห็นไม่ชัดหรอกว่ามันมีกี่แนวกันแน่ แต่เกิดเรามีแค่3แนวอย่างเงี้ยโอ้มันเห็นชัดเลย เราก็ตอบได้อ๋อบัพมีแค่3แนว ดังนั้นจากความเข้าใจเนี้ยถ้าจะเห็นไม่ชัด เงื่อนไขมันก็เลยกลายเป็น d ต้องมากกว่า lambda เยอะๆครับ เราก็เลยตอบข้อ 4 ครับ มาดูกันที่ x 32นะครับ ข้อนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ อ่านโจทย์ดูเลยเขาบอกว่า ชายคนหนึ่ง สังเกตดูคลื่นน้ำเคลื่อนที่เข้าหาฝั่ง ซึ่งมีท่อนไม้2ท่อน ลอยอยู่ห่างจากฝั่ง 25 เมตร อันนี้เขียนตัวแปรเป็น L นะครับ โดยลอยขนานอยู่กับฝั่งและอยู่ห่างกัน 80 เซนติเมตร อันนี้เขียนตัวแปรเป็น d เล็กครับ ถ้าที่ฝั่งเกิดบับและปฏิบัติของคลื่น โดยมีระยะห่างระหว่างปฏิบัติแรกเท่ากับ 10 เมตร ปฏิบัติแรกเนี่ยจะเป็น A1 นะครับ ส่วน A0 เนี่ยเขาจะเรียกว่าปฏิบัติกลางครับ ตัวนี้ก็ระวังคำพูดไปด้วย จงหาว่าคลื่นน้ำจะมีความยาวคลื่นกี่เมตร อันนี้ก็ตั้งตัวแปรเป็นแลมด้าครับ จากนั้นเราก็มาวาดรูปให้ตรงกับที่โจทย์สั่ง มีท่อนไม้2ท่อนครับใส่เข้าไป วางห่างกันอยู่ 80 เซน จากนั้นจะมีฝั่งอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ห่างจากท่อนไม้เนี่ยเป็นระยะ 25 เมตร จากนั้นเกิดบัพปฏิบัติขึ้น ปฏิบัติกลางเนี่ยเราก็ตั้งเป็น A0 ครับ แล้วก็มีปฏิบัติแรกตั้งเป็น A1 ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นระยะห่างระหว่างปฏิบัติแรก ปฏิบัติแรกมันก็จะมี2ค่านะครับ มีทั้ง A1 ด้านบนแล้ว A1 ด้านล่าง ซึ่งโจทย์บอกว่าห่างกัน 10 เมตรครับ แล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้นเราจะมีตัวแปร x เพิ่มขึ้นมานะครับ x มันจะเป็นระยะห่างจาก A0 ถึงบัพหรือปฏิบัติใดๆบนฉากนะครับ ที่เกิดบัพปฏิบัติ อันนี้ 10 เมตร ตามรูปเนี่ยเราก็ใส่ x เข้าไป มันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ 10 เมตรครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันก็คือ 5 เมตรนั่นเอง โจทย์สั่งหาแลมด้า เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่ากรณีเกิดบัพปฏิบัติเนี้ยมันเป็นได้ทั้งปรากฏการณ์การแทรกสอดนะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์การเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดตามหลักของฮอยเกน ซึ่งมันมีข้อสังเกตหลักๆนะครับ อยู่ 2 อย่างระหว่างการแทรกสอดกับการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนนะครับ ก็คือ 1. ถ้าเป็นการเลี้ยวเบนของฮอยเกนจะมี 1 แหล่งกำเนิด แต่ถ้าเป็นการแทรกสอดจะมีตั้งแต่ 2 แหล่งกำเนิดขึ้นไป กับอันที่ 2 ถ้าเป็นเรื่องการแทรกสอด ระยะและความกว้างของบัพปฏิบัพมันจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเลี้ยวเบนของฮอยเกนปฏิบัพกลางจะกว้างก็คือ A0 นะครับ แล้วก็แคบลงทั้งสองข้าง จาก 2 ข้อสังเกตเนี้ยก็กลับมาดูรูปของโจทย์ข้อนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่เอาท่อนไม้มาวางแบบนี้ มันเกิดช่องเปิดแค่ช่องเดียวครับ มันจึงกลายเป็นการเลี้ยวเบนแล้วแทรกสอดตามหลักของฮอยเกนครับ เราเลยต้องยกสูตรปฏิบัติของฮอยเกนมาใช้ โดยเขาให้ข้อมูลของปฏิบัติแรกมา สูตรปฏิบัติของฮอยเกนก็คือ dx ส่วน l นะครับ เท่ากับ n บวก1ส่วน2คูณกับแลมดา เป้าหมายหาแลมดาเราก็แทนค่าเข้าไปเลยครับ d เขาให้มาแล้วก็คือ 80 เซนนะครับ ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรด้วย ก็คือเท่ากับ 0.8 เมตร x ตามรูปก็คือ 5 เมตรครับ ใส่เข้าไป l ตามรูปก็คือ 25 เมตร n เราคิดที่ปฏิบัติแรกนะครับ ก็คือ a 1นะคือ n ก็แทนค่าเป็น 1 เข้าไป บวกกับ1ส่วน2จากนั้น 5 ตัด 25 เหลือ 5 ครับ 0.8 เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็น8ส่วน10 ได้ คูณกับ 5 ก็เลยกลายเป็น8ส่วน50 1ส่วน2บวก2นะครับ ก็กลายเป็น3ส่วน2จากนั้นย้ายสับข้างครับ ย้าย 2 ขึ้นไป ย้าย 3 ลงมา อยู่ตรงนี้ครับ ส่วน 2 ตัด 8 เหลือ 4 2 ตัด 50 เหลือ 25 แลมด้าของเราก็เลยกลายเป็น4ส่วน25 คูณอยู่กับ2ส่วน3ครับ จากนั้นคิดเลขต่อ4คูณ2ได้ 8 ครับ 25คูณ3ได้ 75 หารเลข 8 หาร 75 จะได้ 0.106 ครับ แต่คำตอบของเราอ่ะมีทศนิยมแค่ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นตำแหน่งที่ 3 เนี่ยเป็น 6 เราก็ต้องปัดขึ้นครับ เลยกลายเป็น 0.11 เมตร ตอบข้อ 1 ครับ